Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สวัสดีวันพฤหัสครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมอีกหนึ่งวิดีโอนะครับ ในช่วงเช้านี้นะครับ วันนี้จะได้นำเอามีดหมอหลวงพ่อเดิม เป็นมีดด้ามตัดของหลวงพ่อเดิมประมาณสัก 6 นิ้วนะฮะ ความยาวประมาณสัก 6 นิ้ว ถือว่าเป็นมีดที่มีขนาดเท่าๆปากกานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เท่าๆปากกา ผมเอาปากกาวางเรียงกันนี้ เดี๋ยวผมจะมาทำวิดีโอสั้นๆนะครับ ประมาณสัก 10 กว่านาทีนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวพี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมมาทางเบอร์โทร 0863529656 นะครับ หรือท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทักทายเข้ามา พี่น้องที่เข้ามาชมเป็นวิดีโอแรก ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอนะครับ โอเค เข้าสู่เรื่องราวสำหรับมีดด้ามนี้มีความยาวประมาณสักเท่าๆกับปากกาเลยประมาณ 6 นิ้วนะ ประมาณสัก 6 นิ้วเห็นไหมครับ เท่าๆกับปากกา เป็นมีดที่มีสภาพการเก็บรักษามาค่อนข้างดีและก็ถูกใช้มาเยอะพอสมควรด้วยนะครับ แต่ว่าสภาพดี เดี๋ยวเราดูใกล้ๆนะครับ เป็นมีดที่ถูกใช้มานะครับ แล้วก็เป็นมีดในยุคปลาย เป็นมีดในยุคปลายก็คือประมาณปีพ.ศ. 2485 86 87 มานะครับ เป็นมีดเก็บแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ เป็นมีดแบบที่เก็บกันแบบชาวบ้าน ธรรมชาติของงาบางเล่มเนี่ยเราจะดูง่ายเลยนะครับ ธรรมชาติของงาบางเล่มเราจะเห็นว่าในเนื้องาเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอยู่ในเนื้องาเลยเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอยู่ในเนื้องาเวลาเราปัด เวลาเขาตัดเฉียงเนี่ยตัดขาดในลักษณะตัดเป็นท่อนๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะปรากฏเป็นลายในลักษณะสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด เนี่ย สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอยู่ในเนื้องาในลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีการลั่นคล้ายๆกับรากผักชีนะครับ นี่บ่งบอกถึงงาที่ถูกใช้ หรือว่างาแห้งงาเก่านะครับ ก็จะเป็นเห็นไหมครับ ด้ามนี้ก็จะในเนื้องานี่ไม่ต้องไปเอาเหล็กเผาไฟแดงๆเหล็กปลายแหลมเผาไฟแดงๆแล้วมาจี้มาอะไรพวกนี้นะครับไม่ต้องเสียของนะครับถ้าเรามีความชำนาญเราดูงาแป๊บเดียวเราก็รู้ว่าเป็นงาหรือเป็นพลาสติกหรือว่าเป็นพวกเรซินเป็นเขี้ยวเป็นเขาเป็นกระดูกอะไรพวกนี้มันสามารถแยกออกจากกันได้นะครับแต่เราต้องดูอยู่บ่อยๆแค่นั้นเองนะครับเห็นไหมครับเนี่ยในลักษณะแบบนี้เป็นงาที่ถูกใช้มาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าสภาพดีนะเนี่ยบางคนเห็นเป็นลายเหมือนไม้นี่ก็บอกว่าผมไปเอาไม้มาหลอกเป็นงาอะไรเพื่อนๆเนี่ยไม่ใช่นะครับอันนี้งาธรรมชาติของงากับไม้ต่างกันนะเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลักษณะของงาแล้วก็ยังรูปแบบเหมือนมีดยุคกลางนะครับรูปแบบเขาจะเป็นเหมือนมีดยุคกลางก็คือแหวนเนี่ยแหวนที่ติดกับงาเนี่ยนะครับแหวนที่ติดกับงานี่ก็จะเป็นนาคนะเป็นนาคและพวกเส้นลวดพวกนี้เราเรียกว่าเส้นแหมพวกนี้เป็นเงินนะครับแต่โลหะเนี่ยมันเป็นได้สองอย่างก็คือเป็นพวกแปะตั้งกับเป็นเงินถ้าเป็นเงินก็ยุคกลางครับเป็นแปะตั้งก็ยุคปลายๆนะครับอันนี้เป็นแปะตั้งยุคปลายยุคสงครามโลกนะครับนี่เห็นไหมครับรูปแบบเส้นแหมต้องเรียบร้อยต้องมีความปราณีตนะฮะมีความปราณีตเรียบร้อยเส้นที่8นะครับตรงอย่างนี้เขาเรียกว่าแหม79นะครับแหม79เนี่ยตรงนี้7ตรงนี้9 9นะครับตรงนี้7ปลาย9เห็นไหมครับแหมเส้นที่8เนี่ยนะครับระวังแหมเส้นที่8ให้ดีนะครับแหมเส้นที่8เนี่ยถ้าเป็นการตอกมือเนี่ยต้องวางเลยนะครับแต่ต้องตอกด้วยเครื่องนะฮะก็จะมีแบบปล้องอ้อยเป็นท่อนยาวๆนะครับเม็ดไข่ปลาเป็นตุ่มๆหัวลูกศรปล้องอ้อยเม็ดไข่ปลาอะไรพวกนี้ต้องดูลักษณะที่ทำมาจากเครื่องเท่านั้นนะครับเส้นลวดเส้นแหมพวกนี้จะต้องเป็นเงินหรือเป็นทองคำนะครับในเส้นกลางใหญ่ๆเนี่ยถ้าเป็นมีดสามกษัตริย์ตรงนี้เส้นกลางใหญ่ๆจะเป็นทองคำแต่บริเวณอื่นก็จะเป็นพวกแหมเงินอะไรพวกนี้ต้องพิถีพิถันนิดนึงในการเช่ามีดหลวงพ่อเดิมนะครับเนี่ยมีดในลักษณะแบบนี้เป็นมีดที่ดูง่ายนะแล้วก็เป็นมีดขนาดกระทัดรัดประมาณสัก6นิ้วเนี่ยนะครับรวมยาวรวมนี้6นิ้วถือว่าเป็นมีดที่ เป็นมีดที่มีความ กระทัดรัดกำลังพอดีพอดีนะครับ นี่เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ แล้วมีดด้ามนี้ธรรมชาติของเขาถูกใช้มาเยอะนะครับ ถูกใช้มาเยอะ นี่นะรูปแบบหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมนี่ถือว่า เป็นมีดเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับ เป็นมีดเบอร์หนึ่งของเมืองไทย นี่การตอกอักขระ มีดเล่มนี้เป็นงานช่างสอนนะครับ เป็นงานช่างสอน ด้านนี้ก็ <coughs> ขอโทษนะครับ เนี่ยดูเหล็กดิ เหล็กนี่คลาสสิกมากนะครับ ใบมีดนี่คลาสสิกมาก นี่เห็นไหมครับ มีพวกสนิมขุมคำว่าสนิมขุมเนี่ยดูตรงนี้นะครับ สนิมขุมเนี่ย ดูลักษณะตรงนี้ เนี่ยสนิมขุมนะครับ พวกนี้เป็นสนิมขุม นะครับ สนิมวิทยาศาสตร์ หรือสนิมที่ ใช้น้ำกรดกัดนะครับ ต้องระวังให้ดี สนิมที่ไปชุบเคมีมากับสนิมธรรมชาตินี่มันแตกต่างกันเยอะนะครับ แตกต่างกันเยอะ ถ้าเป็นพวกชุบเคมีมานี่มันจะเป็นพืชเลยนะครับ จะเป็นพืชเลย นี่ลักษณะ สนิมธรรมชาติ เห็นไหมครับ แห้งๆ เนี่ยเขาเรียกว่าสนิมขุม สนิมที่ระเบิดมาจากเนื้อในเหล็กเขาเรียกว่าสนิมเนื้อในเหล็กนั่นเองนะครับ แต่ถ้าสนิม ที่ถูกทำมามันจะกัด มันจะกัดจากผิวลงไปภายในใต้เนื้อนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยรอยกระเทาะออกมาจาก เนื้อในเหล็กเห็นไหมครับ นี่สนิมต้องแห้งๆแบบนี้นะครับ สนิมแห้งๆแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยคือเราใช้หลักการนี้ในการพิจารณาเหล็กเก่าได้เลยนะครับ เหล็กเก่า เราดูตามผิวตามอะไรพวกนี้นะครับก็ดูอะไร เราดูธรรมชาติธรรมชาติของสนิมธรรมชาติของเหล็กเนี่ยนะครับดูธรรมชาติ แล้วก็ ดูกรรมวิธีด้วย ดูกรรมวิธีในการตอกมีดนะครับในการตอกลายมีดเนี่ย เป็นการต้องเป็นการตอกมือนะผมย้ำอยู่เป็นประจำประจำทำวิดีโอมาเกือบ 1,000 เกือบ 1,400 วิดีโอเนี่ยย้ำอยู่เสมอๆนะครับว่าการตอกเนี่ยจะต้องตอกมาจากสิ่วตอกมาจากมือเห็นไหมครับลักษณะการตอกมือกับการตอกเครื่องเนี่ยต้องแยกออกจากกันให้ได้นะครับ เนี่ยการตอกมือก็คือการตอกทีละจึกทีละจึกทีละจึกนะครับ มันจะเห็นรอยปริ้นมันจะเห็นรอยตอกซ้ำตอกย้ำ โดยเฉพาะมีด ที่ใช้สิ่วตัวใหญ่ๆนะครับ เราจะเห็นรอยตอกย้ำเนี่ยมีเสี้ยนมีอะไรพวกนี้นะครับ มีเสี้ยนอยู่ในร่องตอกและมีการตอกย้ำตอกอะไรพวกนี้นะ นี่คือลักษณะการตอกมือนะครับ เราดูธรรมชาติของสนิมธรรมชาติของเหล็ก และก็ดูกรรมวิธีในการตอก และก็ดูศิลปะของช่าง เนี่ยศิลปะของช่างสอน ซึ่งเป็นช่างวัด เป็นช่างประจำวัดหนองโพอีกท่านหนึ่ง คู่กับช่างฉิมเลยนะครับ นี่เห็นไหม ดูตรงกันมีดก็เป็นของเดิมๆนะฮะเป็นของเดิมๆใบมีดไม่ได้ถูกยำถูกอะไรมา มีดขนาดเล็กแบบนี้ถือว่าเป็นมีดที่มีความกระทัดรัดมีความคล่องตัวสูงนะครับ เมื่อสมัยโบราณนะครับสมัยโบราณมีดอย่างนี้ก็ไม่ได้รับความนิยมมากนัก เขาจะนิยมมีดด้ามใหญ่ๆกันนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเน้น ชอบพกด้ามใหญ่ๆแต่ปัจจุบันนี้กลับกันนะครับ ปัจจุบันนี้ต้องเป็นด้ามเล็กๆนะครับ ด้ามเล็กด้ามขนาดไซส์สาริกาขนาดปากกาขนาดพกพาเนี่ยถือว่าใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเป็นมีดควานช้างนี่ส่วนมากปัจจุบันนี้ก็เก็บไว้ที่บ้านอย่างเดียวแล้ว การตอก อักขระคาถาอะไรต่างๆ นี้ก็เป็นรูปแบบที่หลวงพ่อเดิมท่านวางไว้นะครับ เนี่ย มะอาอุหัวใจพระรัตนตรัยนะครับ จะพระกษะเนี่ย ธาตุกรณีนะครับ นามพทะหัวใจธาตุแล้วตรงนี้เป็นคาถาพระเจ้า16พระองค์นะครับคาถาพระเจ้า16พระองค์ ตรงนี้เป็นหัวใจอิติปิโส นะครับ ด้านล่างก็เป็นองค์พระ เห็นไหมครับ มีดหลวงพ่อเดิมนี่เป็นมีดสายขาว เป็นมีดสายขาวก็คือเป็นมีดที่ อิงอยู่กับ เขาเรียกว่าอิงอยู่กับพุทธศาสนานะครับ อย่างเช่น พระเจ้า16พระองค์นี้ก็หมายถึงพระพุทธเจ้าทั้ง16พระองค์ในภัทรกัปและในกัปอื่นๆด้วยนะฮะเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้านะ แล้วก็ นามพัทะหัวใจธาตุสี่ แล้วก็อีกาวิติเนี่ยหัวใจอิติปิโสนะฮะอิติปิโสก็คือเรื่องพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสรรเสริญ คุณพระพุทธเจ้าสรรเสริญคุณพระธรรมสรรเสริญคุณพระสงฆ์นั่นเองนะครับ ย่อลงมาเป็นตัวสั้นๆก็คืออีกาวิตินะครับ แล้วก็เป็นรูปองค์พระ <coughs> เราจะเห็นว่ามีดหลวงพ่อเดิมเนี่ย อิงอยู่กับพระพุทธศาสนา อิงอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งหมดเลย อิงอยู่กับ คำสอนนะครับ <coughs> อย่างเช่นจากพระกษาเนี่ย ความหมายก็คือ เป็นธาตุกรณีเป็นตัวย่อก็คือ จะนี่ก็คืออย่าคบคน เขาเรียกว่า อย่าคบคนชั่วให้คบคนดีเนี่ย แล้วก็ หมั่นความดีอยู่หมั่นทำความดีอยู่เนืองนิด แล้วก็พิจารณาความไม่เที่ยงแท้ของวัฏสงสารของโลกนี้อะไรประเภทนี้เป็นหลัก เขาเรียกว่าซ่อนไว้ด้วยคำสอนด้วยนะครับ ซ่อนไว้ด้วยคำสอนด้วย ทั้งฝั่งนี้ ก็เป็นยันพระเจ้าพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์ พระเจ้า5พระองค์ยันนี้นะครับ และก็ตัวอุนะครับ ตัวนี้เป็นคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า หรืออิติปิโสเดือนเตี้ยใช่ไหมครับ จะมีแต่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์เนี่ย ก็เกี่ยวข้องกับ อิงแอบอยู่กับ <coughs> พระพุทธศาสนาทั้งหมด เพราะฉะนั้นมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยเป็นมีดสายขาวนะครับ จึงสามารถชนะสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง เคยได้ยินคำนี้ไหมชนะความชั่วด้วยความดีนะฮะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย มีดของหลวงพ่อเดิมจึงสามารถสยบอาถรรพ์ ที่ไม่ดีไม่ดีของต่ำของดำอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมีดของหลวงพ่อเนี่ย จะสามารถสยบสิ่งเหล่านั้นได้นะครับ จะทำลายอาถรรพ์สิ่งเหล่านั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นคุณไสยมนต์ดำ ลมเพลมพัด อาถรรพ์ที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง ใครจะมากระทำย่ำยีอะไรต่างๆ นี้ก็จะสามารถป้องกัน สามารถทำลายอาถรรพ์อะไรต่างๆ นั้นได้หมดเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ ยังสามารถ ใช้เป็นเมตตามหานิยม ได้ด้วยนะฮะเมตตามหานิยม ค้าขายเสริมบารมี นะครับ เสริมบารมี เนี่ยได้ทั้งหมดเลยเป็นมงคล ป้องกันเรื่องสัตว์ร้าย ป้องกันเรื่องสัตว์มีพิษสัตว์อันตราย ป้องกันเรื่องเขี้ยวเรื่องงา เนี่ย ได้ทั้งหมดนะครับ จึงถือว่าเป็นมีดที่มีความครบเครื่องมากกว่าวัตถุมงคลชนิดอื่นๆด้วยซ้ำนะครับ ใช้ทั้งกันทั้งแก้ทั้งถอน เป็นทั้งอำนาจวาสนาบารมีอยู่ในตัวพร้อมนะครับเนี่ยมีดหลวงพ่อนะครับ จึงถือว่าเป็นมีด ครบเครื่องนะเป็นวัตถุมงคลที่ครบเครื่อง ถ้าเป็นมีดหมอนี่ต้องวัดหนองโพนะถ้าเป็นมีดหมอต้องวัดหนองโพ ถ้าเป็นพวก เบี้ยแก้ต้องเป็นหลวงปู่รอดวัดในโลงอย่างเงี้ยนะครับ นี่มีดขนาดเล็กๆนะครับโอเค ประมาณสัก10กว่านาทีนะครับ ผมจะพยายามทำวิดีโอสั้นๆ ก็ถือว่าเป็นการรีวิว ให้กับพี่น้อง ได้ชมความคลาสสิกความงดงามของมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมมาทางเบอร์โทร 08635296 6 3 08635296 656 นะครับ อันนี้เป็นเบอร์โทรของผม ท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ หรือพี่น้องที่เข้ามาชมเป็นวิดีโอแรก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ แล้วก็พบกับผมวิดีโอถัดไปนะครับครับ สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์แซมครับ
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.